นี้เป็นครั้งที่29ตรงกับวันที่8ธันวาค 2, 500, ม2568 0 0ครับเจ้าในพิสมพลภพสินันตกุลโอเล็กพิสพล312เขาเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอาจารย์บูชาแต่องค์พระขาวมปิติเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเดจลนุน หลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสายายายของขราพเจ้านี้ขออนุภาคุณพระรัตนตรยัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของขราพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่ก,กัารสวดสายายายมุนต่อไป

ภูมมาจายันติเทวาชละถลาวิสมีกับันทภนาคาทิทันตาสันติเกยังนิวรวาจนังสาธุมีสุนันตุธรรมสุวรรณการุยัมปะทันตาธรรมสุวรรณการุยัมปะทันตาธรรมสุวรรณการุยัมปะทันตานามการสิทธิคาถานะโมตัสสะปะกวาโตระโตสัมมาสัมพุทธะ นโมตัสสะปะกวาตุะโตสัมมาสัมพ so ุทธัสสะนโมตัสสะปะกวาตุะโตสัมมาสัมพุทธ so ัสสะสัจจะกิริยาคาถานัตถิเมสวรนังอัญยังปุตโตเมสวรนังวะรังอิตินาสานจะวัชเชนะโสทิเมหุตุสาปะทามนัตถิเมสวรนังอัญยังตัมโมเมสวรนังวะรังอิตินาสานจะวัชเชนะโสทิเมหุตุสาปะทามนัตถิเมสวรนังอัญยัง ตังโขมีสวนังวรังอิเตนะสาเวินาสิคิมีโหตุสัพะถามหากาลุโกนาโถติอาทิกาคาถามหากาลุโกนาโถอัตถายะสัพพะปะนังปุเรตวาปารมีสัพพะโตสุปฏิมุตตมังอิเตนะสาเจวะตินาสิมาหุนตุสัพพะปะถาวามหากาลุโกนาโถอิตายะสัพพะปะนังปุเรตวาปารมสัพพะโตสุิมุตตมัง อิตีนัสซาจิวาเชนนามาห้อตุสัพพปตะวามหาการตโวนาโตสุขะ่าเฮสัปปปาณิมปุเรตวะปะริสัพพะปตัวสุปติมุตมังอิตีนัสซาจิวาเชนนามาห้องตึกสกุลปตะวามหาสมัยสุดเอเมีสตังเอกังสเวียงพระว่าสพเกสุวิหารติกาปิราวาตุสุเมิงมหาวเนมอาตาภิกขุสัมเคนะติง ปัญจมัตเตห์อินิกุสเตหิตเปห์วาระนเตหิตทัหิจัลโลกาทัตุหิเทวตาเยปิเยนะสั่นนิปติตาหุนติปะขะันตังตาสุนายาปิกุสังกันเจ้าอาตโคจตุนังสุธาวาสกายิกานังเทวยังเอตทะหสีายังโคปะกวาสกเกสุพิญรติ กปิลาวาตุสมิงมหาวเนมาตาปิโุสังเทนะตัิงปัญจมเตนิปิโคสเตนิเตเฮนิวะอรหันเตหิตัสหิจโรกะธาตุหิเทวตาเยปิเยนะสันนิปะฏิธาหุนเตปะขวัตตังสัสนยะปิโุสังกันเจยานุนะมยามปิเยนะปะขวาเตนุปสังกมายามะอุปสังกมิตวาปะขวะโตสันติเกปะเจกะขาธาภา สยามติอะตะโกตาเทวะตาสยยถาปินามะภระวาปุริโสสัมมัจจิตังวาปะหังปสารยยะปะสาริตังวาปะหังัมมิเฉยยะเอวะมีวะสุทาวาเสสุเถเวสุอันตรายิตาภควะโตปุระโตปุปาตุระหังสุอโกตาวตาภควันตังอภิวาิตวาเอก มันตังอัทั้งสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาปะกวาโตสันติเกอิมังคาสั้งภาสิมหสมะโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาตรมหิมังธรรมสมยังทากิตาเยวะอปราจิตตะสังคันติอัตโคปราเทวตาปะกวาโตสันติเกอิมังคาสั้างภาพสิ ตถาภิกขวสัมมาทังสุจิตตังอัตตโนอุชุอุชุกรรมังสุซาราธิวานิตานิกหิตวาอินทรลิยานิรักขันติปันธิตาอุทโกปราเทวตาปะกวาตัวสันติเกมังคาทั้งภาสิเจตวาคีลังเจตวาปริคังอินทาขีลังโอหัจมะเมชา เจรันติสุทาวิมาราจักขุมมัตาสุทันตาสุสูนะรับทีมอัตโคผราเทวตาภควตสันติเกอีมังกาทั้งอัคคีเยกิจิพุทธังสนังคตาเสนาเตคามิสันติอปายะภูมิงปะห้ายามานุสั่งเทหังเทวกายาเทวกายังปะดิปูเรสันติอยู่ทิอัตโคปะควาปิควมันเตสิ เยปุเยนะภิกขเวทัสสุโรกัตาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาอุติปต้าตัทัสสศนิยาภพิโุสังกัญชาเยเตภิกขเวอหิสุงปฏิตามัทธานังอรหันตโอสมาสัมพุทธาเตสัมปิปควันตานังเอตตาปรามายวะเทวตาสันนิปฏิตาหิสุงไตรยาธาปิเมหังอิทลาหิน เจฟเตปิกัเวปิสันติอนาคตมัททานังอัลันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกวนตานังเอตัาปรามายวะเทวตาสันนิปฏิตาปิสันติติยาธาปิเมหังเอตระหิอจิกิสามีปิกเวติวะกายานังนามานิกิติจิสามีปิกเวติวะกายานังนามานิ เทศิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุธาธรรมะสุกังมนสิิโรัาปศิสามีติเอวัมพันเตติโคเตปิคูปะขวะโตจัตโตสุมปะขวะอิปะวุจะโลกะมนุกัสสามิยัตถะปุมาปัตัสสิตาเยสิตาคิริกาพุลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสัลลินะ โลมาหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุธาวิปัสสนนามะนาวิลาปิโยปัญจเตยตะวาวันนี้ครับเปรละวัฒเวตะโตมันตยิสัตถาสาวเกสาสสุเรวเตติวะขยาพิกันตาเตวิชนะตาพิกโรเตจะอาตาปะมะขุงสุตตะวาพุทธสัสสนนังเตสัมปาตุระหูยานังอะมนุสานาทสัสนัง อเปเกสตะมัทธะุงสหัสสังอธสตริงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานมัทธสุงอเปเกนันทมัทธะงทิสาสภาพุทหุงตัญจะสปังพิญญายาวาคิตวานจักุมาตตมแตเยสัทธาสาวกเกสสนรเตจิวะกายาพิกันตาเทวิชานาตาพิกโวเยโวหังกิตาจิตสาหิ ลาหิอนุปุกษาสัตตะสหัสสาวยคาบขุมมากบิลาวัตวาที่มันโตชิติมันโตวันนาวันโตยะสสินโนโมทัมนาภิกขมงคิกุณังสมิติงวะนังจะสัตตส่าหิมาอุตตายากานานอตตวนิโนทติมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยะสสินโนโมทัมนาภิกขมงคิกุณังสมิติงวะนังสาตา ขิลาติสหัสยาค่านานาตวันนิโนที่มันโตจิติมันโตวันนนวันโตยสสินโนโมทรมนาภิกมุมงภิกุนังสมิติงวานังอิเจเตโซรสะสหัสยาค่านานาตวันนิโนอที่มันโตจิติมันโตวันนนวันโตยสสินโนโมรัมนาภิกมุมงภีกุนังสมิติงวานังอิสามิตาปัญจสตายาค่านานาตวันนิโนที่มันโตจิติมันโตวันนันวันโตยสสิโน โอทรมนาพิกามุงพิกุนังสมิติงวานางกุมพิโรราชาคายิโกเวปุลาสอนเวสนังอิยุูนังสตะสหัสสังอยาฆ่านังปะยิลูปาสตีกุมพันตานางอธิปติยาฆานังปะยิลูปาสตีกุมพิโรราชาคายิโกโซปาคาสมิติงวานังปุริมันต์จิสังราชาตตระโทษสาสตี อันท่ปานังทิปติมหาราชายเจสสิโสปุตตาปิตัสะพาหวอินทานามามหาราอิติมันโตสติมันโตวันนาวันโตเจสสิโนมตัมนาปิกมุงปิกุณังสัมปิงวานังตะกินันจาติสร้างรอยชาวิลึมหตปับสสติกุมันทานังทิปติมหาราชายเจสสิโสปุตตาปิตัสะพาหวอินทานามามหาราอิติมันโตสติมันโตวันนาวันโตเจสสิโน โมทัมนาพิกกามุงภิกขุนังสมิติวานางปฉิมันจ่าที่สร้างราชาวิโรปวิโรปโคกษาสติอาคานังอธิปติมหราชายศสิโสปุตาปิตัสสะภางวงอิทนานามาภาราอติมันโตชิติมันโตวันาวันโตยศสิโนโมทัมนาพิกกามุงภิกขุนังสมิติวานังตาลันจ่าที่สร้างราชากุโรตักษาสติอาคานังอธิปติ มหาราชายศสิโซปุตตาปิตสะปะหาโวอินทนานามาปราอิติมันตุชิติมันตุวันนวันตุยศสิโนโมทามนาภิกขมงภิกขุนังสมิติงวะนังคุริมะทีสังทัตตาราโตทกขีนีนาวิรุณะโกปัจฉิเมนาวิรูปะโคกุเวโลตะลังทิสั่งจจตาโลเตมหราชาสมันตาจตุโรทิสัตถัทละมนาทังสุ วนีการปิรวัทเวเตสังมายาวิโนทาสะอาคูวันจานิกาสุธามายากุเทียนตุพิเดนโตวิภูจาวิภูตสหจันทนกามเสีโทจ้าอินุคันตุคันตุจ้าปะนาโตโอปะมันโยจะาเทวสุโตจะมาตลีจิตาเสวโนจคันทัพโภอโลราชิชนโตอาคูปันจติโคเจวะติมภารูสุริยะวัชชะ เอเตจันเยจลราชานุคันทพาสหาชิพีมุทธรรมะอภิกรรมุงพิคุณังสุปติงวะนังอัตคานาปสานาคาเวสาราสหาตชกากัมบารัสตราคูปายคาสหาติพีธจากุนาทตรัตถาจ้าอาคูนาคาจะสสิสนโราวโนมหานาโคโซปาคาสมิติงวะนังเอนาคาราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปกิวิสุทธาจักขูวิหายาสาเตวนับมัชฌาปตาจิตตลาสุปันนัยติเตสนมังอภัยันตานาคาราชานมาสีสุปันนตัวเขมมกาสิปโธสันนณหิวาจหิอุปวะอยันตานาคาสุปันนาสรณามังสุทุทัง